ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปเปิดกล่องดมแผงนะครับEP นี้นะครับมีงานมาเปิดกล่องดมแผงให้เพื่อนๆดูเนี่ยแค่1รายการนะครับก็ค่อนข้างน้อยนะครับแต่เป็นสินค้าที่ค่อนข้างมีความ limited พอสมควร นะครับผมเพราะว่ามันต้องบินไปซื้อถึงเกาหลีนะครับผมตัวที่เราจะมาเปิดกล่องวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ สินค้า Limited Item จาก Gundam Base เกาหลี นะครับผม เรามาดูข้างในกัน <coughs> นี่ นะครับตัวนี้เลย เป็นไงครับ Limited พอสมควรเนาะมันก็คือสินค้าตัวThe Gundam Base Limited GBK-20 นะครับ Gundam Astray นะครับหรือง่ายๆนะครับตัวนี้ก็คือ Gundam Astray ที่ออกแบบสีใหม่แล้วก็ออกแบบรายละเอียดนะครับ แล้วขายในงานนะครับ ขายในงานตัวนี้ขายอยู่ที่งาน Bandai Nanco Korea Fun Expo 2023 นะครับจัดเมื่อวันที่ 24 ถึงวันที่ 27 สิงหาที่ผ่านมานะครับผมตัวงานตัวนี้เป็นสินค้าที่ออกแบบมาและ วางขายผ่าน Gundam Base โดยตรงนะครับแต่ขายเฉพาะ Gundam Base เกาหลีเท่านั้นในการฉลองครบรอบ 20 ปีการเปิด Gundam Base ในประเทศเกาหลีนะครับผมอันนี้ นะครับ ตัวงานก่อนนะครับงาน Gundam Fun Expo เนี่ยถ้าพูดกันจริงๆมันก็เหมือนกับงานบ้านเราเนาะเอาจริงๆก็เหมือนงาน Gundam Expo นะครับสมัยก่อนนะครับแต่ปีนี้ประเทศไทยไม่ได้จัด Gundam Expo นะครับประเทศไทยจะจัดงาน Gundam Dock Thailand นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะเดี๋ยวเดือนหน้านะครับจะจัดเดือนหน้าเพื่อนๆคนไหนว่างก็ลองไปดูอาจจะมีสินค้า limited ที่น่าสนใจในแบบที่ดีไซน์ให้ประเทศไทยโดยตรงก็ได้นะครับเดี๋ยวนั้นอาจจะต้องไปดูกันว่าหน้างานจะมีตัวไหนน่าสนใจกันอีกทีนะครับหรือมีอะไรเซอร์ไพรส์เราเนาะแต่วันนี้เราจะพูดถึงตัวนี้กันอย่างเดียวนะครับผมงานนี้นะครับก็ <coughs> อย่างที่ผมบอกมันก็คืองาน Gundam Expo นะครับงานกันไพ Bandai Expo แล้วกันนะครับก็จะมีการแสดงสินค้าต่างๆนะครับตัวงานของ Pastic model Kit นะครับหลายๆตัว คนไปต่อคิวงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมใช้คำว่าค่อนข้างเยอะก็คืองานน่ะจัด24แต่บางคนน่ะ เท่าที่น้องเขาเล่ามาเนาะบางคนเนี่ยไปต่อคิวตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่23นะครับเพื่อให้เป็นคิวกันทั้งตั้งแต่การซื้อของการได้เข้าร่วมงานเป็นคิวแรกๆเหมือนกันนะครับอันนั้นก็ เป็นเรื่องของงานเนาะไม่ต่างจากของที่ประเทศไทยเราแหละครับ เวลาเพื่อนๆรู้อยู่แล้วเนาะเวลาเรามีสินค้าน่าสนใจเราก็ไปต่อคิวกันแต่เช้าเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการซื้อสินค้า limited นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นประจำแต่อันนี้ก็เป็นของภาพของเกาหลีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพงานนะครับในงานต่างๆนะของ Gundam Base เนี่ยเราก็จะเห็นว่าข้างในงานนะครับก็จะมีตัว Gundam Astray กล่องเนี้ยนะครับในสเกล1:10เนี่ยตั้งโชว์อยู่ที่งานด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวโชว์นะครับ ภาพตัวโชว์ต่างๆนะครับ แล้วก็คิวเข้างานเนาะอันนี้ผมเล่าบรรยากาศคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ ก็คืออันนี้ผมฟังจากที่น้องเขาเล่ามาเนาะเราจะได้ดูกับบรรยากาศด้วยนะครับ ในงานเนี้ยนะครับมันค่อนข้าง มีความแบบน่าสนใจเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว product สินค้าที่เอามาตั้งโชว์นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยอย่างที่ผมบอกเวลาเราไปงานพวกนี้สำคัญที่สุดคือเราไปต่อคิวซื้อของนะครับ คิวซื้อของของสินค้าตัวนี้นะครับค่อนข้าง ยาวพอสมควรนะครับสำหรับตัว Gundam Astray กล่องนี้มีการจำกัดจำนวนการสั่งซื้อการซื้อนะครับ1คิว1วัน1วัน1คิว1กล่องนะครับ1เบอร์โทรศัพท์ ทุกอย่างจะถูกลงทะเบียนนะครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้งคิวของการซื้อเนาะ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ต่างจากหลายๆที่ของการซื้อสินค้า limited อยู่แล้วนะครับทำให้สินค้าตัวนี้แน่นอนพอมีการจำกัดการซื้อเนี่ย จำการสั่งซื้อเนี่ยมันเลยการหาของเนี่ยมันเลยค่อนข้างหาได้ยากนิดนึงนะครับ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเราไปแล้วแบบเราจะได้คิวนะครับ เพราะว่าวันหนึงเนี่ย ถ้าคิวเต็มเนี่ยคิวสั่งซื้อเต็มเนี่ยครับเขาก็ไม่รับเพิ่มนะครับ เราก็ต้อง run ไปวันถัดไปเหมือนกันนะครับ อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของคิวสินค้าที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ต่อคิวค่อนข้างหนัก มีการจำกัดการสั่งซื้อก็เยอะนะครับ แต่จริงๆจำกัดการสั่งซื้อเนี่ยไม่ได้เฉพาะตัวGBK-20 นะครับ รวมถึงสินค้าตัวอื่นด้วยนะครับ สินค้าที่ไม่เป็น limited เนี่ยเขาก็จำกัดการสั่งซื้อ 1 คน 1 กล่อง 1 รหัสเหมือนกันนะครับ เพื่ออาจจะเป็นเรื่องของการกระจายสินค้าแหละนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้มีของเท่ากันเนาะทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของกล่องนี้กันเลยนะครับ ตัว Astray นะครับ GBK-20 เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันก็เป็นงานที่แบบเราดูจาก box art ก่อนนะครับ box art เนี่ย ก็จะเป็นรูปของ Gundam Astray อยู่แล้วนะครับ องค์ประกอบของ Gundam Astray ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 1 ตัว body เนี่ยเราเห็นอยู่แล้วมันก็คือ Red Frame นะครับ ผสมกับ Blue Frame นะครับผมจะมีหัวไหล่ Blue Frame Blue Frame third เนาะ Blue Frame second นะครับและ backpack ข้างหลังเป็นของ Destiny นะครับ ภาพข้างหลัง background จะเป็นภาพของกรุงโซล นะครับเพื่อเป็นตัวแทนเกาหลีนะครับผมแล้วก็ตัวสีนะครับการออกแบบสีอย่างที่ผมดูเนี่ยมันเป็นสีธงชาติเลยนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นสีธงชาติของประเทศเกาหลีแน่นอนก็คือขาวน้ำเงินแดงนะครับ3โทนนะครับผมแล้วก็มีลายขีดนะครับ3ขีดเนี่ยมันจะเป็นลายที่เราเห็นบนธงชาติเกาหลีอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นลวดลายแบบนั้นอันนี้มุมข้างกล่องก็อย่างที่ผมบอกนะครับมีสัญลักษณ์ของ Gundam Base นะครับชื่อ GBK-20 นะครับมี decal น้ำอันนี้อย่างที่ผมบอกลาย decal น้ำจะมีเส้น3เส้นนะครับตัวหุ่นนะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับเป็นตัว Astray ปีก Destiny ด้านข้างนะครับ นี่ก็เป็นภาพหน้าหลังตอนประกอบเสร็จแล้วก็อันนี้นะครับประเทศเกาหลีเนี่ยมี Gundam Base อยู่ทั้งหมด6จุดนะครับปัจจุบันเนี่ยเหลือไม่ถึง6จุดแล้วนะครับของการไปเยือน Gundam Base เกาหลีเนี่ยนะครับก็จะที่น้องเขาบอกเนี่ยมันเหลือจำนวนน้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของแผนที่เนาะเผื่อใครไปเกาหลีเนี่ยแล้วไปเมืองอย่างเงี้ยอาจจะไปเยี่ยมเยือนGundam Base เกาหลีดูก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องข้างในดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจนะครับผมไปเปิดกล่องกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูข้างในกันนะครับสำหรับ GBK-20 นะครับกล่องนี้ เนาะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในนะครับก็ part ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราดูไปที ละห่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาข้างๆนิดนึงจะได้เห็นตรงกลางโอเค ห่อแรกนะครับเรามาดูก่อนก็จะเป็นลักษณะของ part สีขาวนะครับอันนี้มี3ห่อก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเรารู้อยู่แล้วว่ากล่องนี้นะครับเป็น base ของ Astray Red Frame และ Blue Frame นะครับกับ Destiny 3 ตัวนะครับอันนี้ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยแผงอันนี้ก็จะเป็นแผงของ Red Frame อยู่แล้วนะครับ body สีขาวนะครับขาวแบบขาวค่อนข้างสว่างเลยนะครับแล้วก็ part ของเท้าอันนี้เป็น part เท้าอาจจะเป็น part ที่ออกประมาณ สีดำนะครับแต่ไม่ไปทางดำมากนะครับจะไปทาง grey ซะมากกว่า นะครับผม แผงสีน้ำเงินนะครับ แผงสีน้ำเงินอันนี้เป็นแผง Blue Frame แหละถ้าใครเคยประกอบนะครับแผงสีน้ำเงินเนี่ยก็จะค่อนข้างออกไปทางน้ำเงินไปทางม่วงนะครับกล่องแผงน้ำเงินนะครับผม ออกไปทางม่วงนะครับสีจะออกทางนั้น นะครับอันนี้ห่อต่อมาก็เป็นแผงของ Red Frame ละแต่เปลี่ยนจากสีแดงนะครับมาเป็นสีเทานะครับผมอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ของ Red Frame นะครับ Red Frame Blue Frame จะใช้สติกเกอร์แบบนี้แต่ตาสีเขียวนะครับผมแล้วก็ข้างหลังก็เป็น part แบบเดียวกับของ Red Frame นะครับ ห่อต่อมานะครับ เป็น Action Base นะครับเป็น Action Base มี Action Base มาให้นะครับแล้วก็นี้แผงสีขาวเป็นส่วนของปลอกดาบ นะครับขาวนี้ปลอกดาบ นี้เป็นแผงสีเทานะครับแผงสีเทาที่เป็นโครงในนะครับปกติก็เป็นสีแดงเนาะอันนี้ก็จะกลายเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตัวดาบนะครับดาบคาตานะเนี่ยเปลี่ยนจาก Silver Chrome นะครับดาบสีเงินมาเป็นดาบ clear แดงนะครับแดงใส ค่อนข้างติดดำแดงแดงแบบใสใสเข้มหน่อยๆนะครับอันนี้ part ส่วนของสีส้มนะครับเห็นก็รู้เลยมันเป็น part ของ Blue Frame ซึ่งผมว่าใช้ไม่กี่อันหรอกตัวนี้นะครับน่าจะใช้ไม่เยอะนะครับอันนี้ก็เป็น part ของส่วนอาวุธเนาะโอเคต่อไปครับไปไวๆเนาะอันนี้แผงของ Blue Frame นะครับแผงของ Red Frame แหละแต่เปลี่ยนจากสีแดงอันนี้เป็น part สีแดงก็จะกลายเป็น part สีน้ำเงินนะครับผมเกาะสีเทานะครับอันนี้ก็แยกสีมาตามรูปแบบของสีเนาะข้างหลังนะครับอันนี้จะเป็น part แผง A part เนี้ยนะครับจะเป็น part ที่เป็น part เสริม part เสริมแบบที่ปกติเนี่ยถ้าใครต่อ Red Frame หรือ Blue Frame เนี่ยแล้วได้แผงนี้มามันจะเป็น part สำหรับเราเอาไว้เชื่อม backpack ของทุกหุ่นทุกตัวที่อยู่ในภาค Seed นะครับมันจะสามารถใส่ตามอุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับก็จะเป็นแผงแบบนี้เราจะเห็นเนี่ยมันจะมี4แบบนะครับผมต่อมาไปไวครับผมอันนี้นะครับก็เป็นแผงของบูเดปีก Destiny ละนะครับเป็นสีเทา มีเอฟเฟกด้วยเอฟเฟกของ Destiny เหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนนี่เอฟเฟก Destiny นะครับผมแล้วก็มี PC นะครับ แผงปลอกดาบสีทองของ Red Frame นะครับแผงตัว Blue Frame นะครับสีน้ำเงินแล้วก็นี้แผงโครงในนะครับของ Red Frame จะเป็นสีเทา ต่อมาไปไวๆครับอันนี้แผงของ Blue Frame แน่นอนเพราะว่าเนี่ยหัวไหล่ Blue Frame นะครับหัวแบบ Blue Frame นะครับผมแผงสีน้ำเงินอันนี้น้ำเงินจะออกเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นอาวุธของ Destiny อันนี้ decal น้ำนะครับลายของ GBK-20 นะครับลาย decal น้ำจะมีแค่นี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นแผงสีขาวปีก Destiny นะครับแผงสีน้ำเงินนะครับอันนี้แผง Destiny ชัดๆเลย อันนี้แผงสีขาวตัวเกาะนะครับเกาะขาว มีแผงซ้ำกันหลายแผงอยู่นะครับแล้วก็แผงตัวปีก Destiny อันนี้แผงสีแดงนะครับผม แดงนี้ก็ออกค่อนข้างคือแดงอ่ะมันเป็นแดงต้องพูดอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ออกไปทางดำแล้วก็ไม่ได้ออกไปทางส้มนะครับเป็นแดงนะครับผมแล้วก็ มีปีกแสง2อันนะครับ อันนี้เป็นส่วนปีกแสงนะครับผมแล้วก็ใบประกอบครับใบประกอบค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นรูปแบบเดียวกับหน้ากล่องนะครับ GBK-20 ข้างในเนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าเราสังเกตดูนะครับมันจะมีแผงซ้ำๆกันด้วยแล้วก็แผงอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเราจะเห็นเพื่อนๆจะเห็นกากบาทค่อนข้างเยอะนะครับพวกนี้ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นประกอบกล่องนี้ค่อนข้างมีชิ้นส่วนเหลือเยอะแหละเพราะว่ามันก็คือส่วนผสมของ Red Frame Blue Frame และ Destiny ตัวประกอบนะครับการประกอบก็เหมือนทั่วๆไปเนาะผมไปไวๆเลยด้านหลังนะครับก็เราก็จะเห็นในส่วนของ ตัวตำแหน่งติด decal น้ำทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งติด decal น้ำทั้งหมดนะครับที่มากับแผงของ Destiny ไม่ใช่ Astray GBK-20 นะครับแผงพลาสติกค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ก็ของก็เหลือเยอะเนาะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับเพื่อนคนไหนกำลังมองหาอยู่ตอนนี้ไม่มีเวลาให้ตัดสินใจมากนะครับสำหรับGundam Astray กล่องนี้เพราะอย่างที่ผมบอกหนึ่งคือมันเป็นสินค้า limited จากงาน Gundam Base เกาหลีเท่านั้นนะครับขายเฉพาะที่ Gundam Base เกาหลีเท่านั้นในเงี้ย ในการครบรอบ 20 ปีเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีสินค้าจำหน่ายแล้วนะครับใครที่อยากได้เนี่ยก็ต้องหาประมูลหาซื้อต่อเอานะครับราคาเนี่ยในอนาคตตัวนี้น่าจะโดดไปพอสมควรนะครับวันที่ผมได้มาราคาอยู่ประมาณ 3,500 ถึง 3,700 บาทนะครับราคาถามว่าแรงไหมถือว่าแรงนะครับแต่ถ้าเรารู้ขั้นตอนการขายอย่างที่ผมเกริ่นไปช่วงแรกนะครับว่าการขายค่อนข้างมีการจำกัดจำนวนจำกัดการซื้อพอสมควรนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่หลังจากนี้นะครับก็แนะนำว่าสู้กับราคาดูนะครับใครที่ยอมปล่อยใครที่กำลังตามหานะครับผมวันนี้นะครับคลิปในส่วนของเปิดกล่องGundam Astray GBK-20 ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรนะครับสามารถสอบถามผมในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้กดถูกใจช่องเรากดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปเราน่าสนใจใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะครับวันนี้ไม่อะไรเพิ่มเติมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในการเปิดกล่องดมแผงในคลิปถัดๆไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ